ตอนที่ 1837 เมื่อจ้องมองไปยังส่วนลึกของถนนโบราณแห่งนี้ ดวงตาของขอทานเฒ่าก็ได้แต่เบิกกว้าง เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยขอร้องให้หลินเทียนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งโลกมา แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าหลินเทียนจะสามารถครอบครองมันได้จริงๆ ในขณะที่สีหน้าของราชาโกลาหลพลันเย็นชาถึงขีดสุด ในขณะที่แววตาของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยประกายเย็นเยือก พร้อมกับก้าวตรงไปยังที่แห่งนั้น หยุดได้แล้วตาเฒ่า ในขณะที่ขอทานเฒ่าได้แต่จ้องมองออกไปยังส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ ในขณะที่เขายังลงมือเพื่อรั้งราชาโกลาหลไว้ในที่แห่งนี้ ก่อนที่จะเม้มริมฝีปากและพูดขึ้นมาว่า เมล็ดพันธุ์แห่งโลก มันได้เลือกนายของตัวมันเองแล้ว ต่อให้เจ้าไปถึงที่นั่น ยังจะสามารถทำอะไรได้อีก ในขณะที่สายตาของราชาโกลาหลเต็มไปด้วยความเย็นชา โดยที่อีกฝ่ายไม่กล่าวอะไร มีเพียงคลื่นพลังโกลาหลที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างหนาแน่น ปกคลุมรอบกายของอีกฝ่าย บุ่ม ในขณะที่พื้นที่โดยรอบเกิดการสั่นไหว พร้อมกับจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวที่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่ ตัดฉาก พื้นที่ส่วนลึกของถนนโบราณแห่งนี้ บริเวณรอบๆเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่คลื่นพลังอันบริสุทธิ์จะหลั่งไหลเข้าสู่เมล็ดพันธุ์แห่งโลกอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาหนึ่งคลื่นแสงที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้น ยิ่งน่าตกตะลึงมากขึ้น เพราะทุกสรรพสิ่งในที่แห่งนี้ภายในรัศมี 10 เมตรล้วนแต่ถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นแสงดังกล่าว รวมทั้งร่างของหลินเทียนก็ถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นแสงอันบริสุทธิ์นี้เช่นเดียวกัน ในขณะที่ทำให้เขาสัมผัสได้ว่าร่างกายพลันรู้สึกหนักขึ้นราวกับมันถูกชุบด้วยตะกั่วจนทำให้เขายากที่จะเคลื่อนไหว แต่อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันนี้ เขากลับรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เพราะพลังและความสามารถในด้านต่างๆของเขากลับแข็งแกร่งขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ ในขณะที่คลื่นแสงดังกล่าวค่อยๆหนาแน่นขึ้น และยังคงปกคลุมรอบกายของเขา ในขณะที่พื้นที่โดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นแสงอันทรงพลังนี้ มันก็ทำให้ราวกับสวรรค์และโลกกำลังเกิดการสั่นไหว และในเวลานี้เองจู่ๆเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นก็มาปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขาอย่างกระทันหัน เพียงชั่วครู่เมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นก็เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมกับคลื่นแสงอันสุกสกาวที่สาดส่องเข้าสู่ร่างกายของเขา และในเสี้ยววินาทีต่อมา ก่อนที่มันจะจมหายเข้าสู่ร่างกายของหลินเทียน ถึงขั้นทำให้หลินเทียนต้องตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรง และในตอนนั้นเองคลื่นแสงที่ปกคลุมรอบกายของหลินเทียน ก็พลันสว่างจ้าและรุนแรงมากยิ่งขึ้น ก่อนจะทำให้พื้นที่ภายในส่วนลึกของถนนโบราณแห่งนี้เต็มไปด้วยคลื่นพลังอันบริสุทธิ์ดังกล่าว นั่นมันเข้าไปในร่างของเจ้าหนูแล้วจริงๆ มันเลือกเจ้าหนูนั่นเป็นเจ้าของ นี่มันเลือกเขาจริงๆ แม้ว่าจระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆจะพอรู้ว่าหลินเทียนอาจจะเป็นผู้ได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นตั้งแต่เริ่มต้น แต่ในเวลานี้หลังจากที่พวกเขาได้เห็นกับตาตนเอง ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้ถูกดูดกลืนหายเข้าไปในร่างของหลินเทียน มันก็ทำให้พวกเขาอดที่จะแสดงสีหน้าไม่อยากจะเชื่อออกมาไม่ได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนี้มันถือเป็นสมบัติสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่ง กล่าวกันว่ามันสามารถให้กำเนิดแหล่งพลังยิ่งกว่าคริสตัลคำสั่งได้ เพราะตั้งแต่สมัยโบราณเหล่าตัวประหลาดและอัจฉริยะมากมายจำนวนนับไม่ถ้วน ต่างก็พยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะได้รับมันมาไว้ในครอบครอง แต่พวกเขากลับล้มเหลวในการนั้น แต่หลินเทียนในตอนนี้ เขายังไม่ได้ลงมือทำอะไรด้วยซ้ำแต่เจ้าเมล็ดพันธุ์นั่นกลับเลือกเขา โดยที่เขาไม่ต้องลงมือทำอะไรด้วยซ้ำผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ ในขณะที่ดวงตาของหนีเหยาได้แต่จ้องมองออกไป ในขณะที่แพรขนตาได้แต่กระพริบไหว แม้แต่หลินเทียนเองก็ยังอดไม่ได้ ที่จะรู้สึกตกตะลึงกับเรื่องนี้ เพราะก่อนที่จะมาที่นี่ เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นจะเลือกเขาเป็นผู้ถือครอง และแม้ว่าเขาอาจจะได้เป็นผู้ถือครองมัน แต่เขาก็ยังคิดว่าเขาจำเป็นต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะได้ครอบครองมัน แต่เรื่องที่เกิดขึ้นกลับเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด เพราะในตอนนี้เขากลับได้ครอบครองเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้อย่างง่ายดาย โดยที่เขาไม่ต้องพยายามทำอะไรด้วยซ้ำ และสิ่งนี้ก็ทำให้เขาได้แต่หัวใจสั่นไหว เพราะเขาเองก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น พร้อมกับประกายแสงแปลกๆที่ว่าผ่านในดวงตาของเขา นี่มัน เขาได้แต่พึมพำกับตัวเอง เพราะเขาสามารถรู้ถึงสาเหตุที่เมล็ดพันธุ์แห่งโลกนี้ยอมรับในตัวของเขา ซึ่งมันน่าจะเกี่ยวข้องกับสัจธรรมรายชื่อที่อยู่ในตัวของเขาในตอนนี้ แต่ส่วนที่พวกมันจะเกี่ยวข้องกันอย่างไร เขายังไม่ทราบเหตุผล ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกตกตะลึงไม่น้อย เพราะถึงอย่างไรสัจธรรมรายชื่อนั้น มันก็พิเศษอย่างมาก ในขณะที่คลื่นแสงโอบล้อมรอบตัวของเขา พร้อมกับเมล็ดพันธุ์แห่งโลกที่จมลงสู่ร่างกาย พร้อมกับจุดแสงที่ปรากฏขึ้นในร่างกายของเขา และค่อยๆลอยตรงเข้าหาแก่นกำเนิดพลังชีวิตของเขา หลังจากที่ผ่านไปหลายสิบลมหายใจ และหลังจากนั้นมันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอีก มีเพียงเสียงเบาๆที่ดังขึ้นราวกับเป็นการถือกำเนิดของโลกใบใหญ่ ก่อนที่ประกายแสงดังกล่าวจะสาดส่องไปทั่วทุกอณูในร่างกายของเขา และเพียงชั่วพริบตานั้น หลินเทียนก็สามารถสัมผัสได้ว่า พลังงานและพลังวิญญาณในร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว แถมระดับการบ่มเพาะของเขายังสามารถเทียบเคียงได้กับกึ่งเทพสวรรค์ นอกจากนี้เลือดเนื้อและกระดูกของเขายังแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาอันสั้น เพียงชั่วพริบตา หลายสิบลมหายใจก็ได้ผ่านไป หลังจากที่ผ่านไปหลายสิบลมหายใจนั้น เมล็ดพันธุ์แห่งโลกก็พลันหยุดนิ่ง ก่อนที่จะตรงเข้าสู่แก่นกำเนิดพลังชีวิตของเขา และประสานรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆคลื่นพลังอันยิ่งใหญ่ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา และในเวลานี้เอง ระดับการบ่มเพาะของเขาก็ทะลวงขึ้นสู่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์อย่างสมบูรณ์ แม้ในตอนนี้ระดับการบ่มเพาะของเขาจะทะลวงขึ้นสู่เขตแดนกึ่งเทพสวรรค์ แต่เขากลับไม่ได้สนใจมันมากนัก เพราะในตอนนี้ความคิดของเขากำลังจดจ่ออยู่ที่เมล็ดพันธุ์แห่งโลก ซึ่งกำลังหลอมรวมเข้าสู่แก่นพลังชีวิต เมื่อสิ่งนี้หลอมรวมเข้าสู่ร่างกายของเขาแล้วนั้น มันกลับทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความพิเศษอย่างมากราวกับว่าโลกอันกว้างใหญ่กำลังถือกำเนิดขึ้นในร่างกายของเขา นี่มันเยี่ยมจริงๆ ในขณะที่ดวงตาของเขาส่องประกายออกมา มันก็เต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้นจนยากที่จะปกปิด ในขณะที่เขาดูมีความสุขอย่างมากในเวลานี้ เพราะเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้หลอมรวมเข้ากับแก่นพลังชีวิตของเขาแล้ว และในอนาคตเขาสามารถใช้พลังในร่างกาย เพื่อหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนี้ เพื่อให้มันกลายเป็นโลกแห่งความจริงอันกว้างใหญ่ ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าดินแดนสวรรค์นับไม่ถ้วน และอาจจะถึงขั้นบ่มเพาะพลังที่เหนือกว่าคริสตัลแห่งคำสั่ง แล้วนี่มันจะไม่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นได้อย่างไร บุ่ม ทันใดนั้นเอง สวรรค์และโลกเกิดการสั่นไหวอีกครั้ง พร้อมกับพื้นที่โดยรอบที่ค่อยๆพังทลายลง ในขณะที่คลื่นพลังโกลาหลได้พุ่งสูงขึ้น พร้อมกับราชาโกลาหลที่พุ่งตรงมายังที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่คลื่นพลังโกลาหลได้ปกคลุมรอบร่างของอีกฝ่าย พร้อมกับดวงตาที่จ้องมองออกไปทางเหรียญเทียน ซึ่งอีกฝ่ายได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งโลกมาแล้วในตอนนี้ นี่ตาเฒ่า ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า ในขณะที่ขอทานเฒ่าจะมาปรากฏตัวในที่แห่งนี้ในพริบตา พร้อมกับตบเข้าใส่ราชาโกลาหล ก่อนจะกระพริบตาให้กับหลินเทียน นี่เจ้าหนู ข้าละแปลกใจจริงๆ ที่มันยอมรับเจ้า ข้าแค่โชคดีน่ะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ด้วยท่าทีระมัดระวัง ขณะที่จ้องมองออกไปทางราชาโกลาหล ในเวลาเดียวกันนี้เอง ไปจีฉีและคนอื่นๆ ก็ได้จ้องมองออกไปทางราชาโกลาหล โดยความระมัดระวังถึงขีดสุด เพราะถึงอย่างไร อีกฝ่ายก็เป็นถึงตัวตนระดับจักรพรรดิเทพขั้นปลาย แม้ว่าจะมีขอทานเฒ่าอยู่ที่นี่ แต่พวกเขาก็ยังรู้สึกกังวลอยู่บ้าง ในขณะที่สายตาของราชาโกลาหลได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ในขณะที่พยายามหลบเลี่ยงฝ่ามือของขอทานเฒ่า ก่อนจะคว้ามือออกไป เพื่อหมายจะจับตัวหลินเทียนอีกครั้ง ในขณะที่นิ้วมือทั้งห้าของอีกฝ่ายกางออก มันก็ราวกับกลายเป็นคุกแห่งสวรรค์และโลก พร้อมกับกลิ่นอายอันน่าสะพรึง ในขณะที่หลินเทียนสามารถรับรู้ได้ถึงแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวนี้ พร้อมกับอวัยวะภายในของเขาราวกับถูกแช่แข็ง ก่อนที่เขาจะรีบก้าวถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เอง ขอฐานเฒ่าก็ได้ยื่นมือออกมา พร้อมกับคลื่นพลังอันยิ่งใหญ่ เพื่อสกัดกั้นการโจมตีของราชาโกลาหล นี่ไอ้เฒ่าบ้า นี่เจ้ากล้าโจมตีเจ้าเด็กนี่จริงๆอย่างนั้นหรือ เจ้าไม่กลัวว่ามันจะเป็นการยั่วยุบุคคลเมื่อ10 กว่าปีก่อนจริงๆอย่างนั้นหรือ ขอฐานเฒ่าได้กล่าวขึ้น ในขณะที่สายตาของราชาโกลาหลทั้งเย็นชาและไม่ตอบสนองต่อคำพูดของขอทานเฒ่า ในขณะที่อีกฝ่ายปลดปล่อยพลังอันแข็งแกร่งพร้อมกับจิตสังหารที่พวยพุ่งออกมา เมื่อ10 กว่าปีก่อนนั้นกลิ่นอายที่ถูกปลดปล่อยออกมาระหว่างสวรรค์และโลก มันช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายมีระดับการบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนกึ่งจักรพรรดิเทพเท่านั้น แต่มันกลับทำให้หัวใจของเขาต้องสั่นไหว และเขาก็รู้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะระงับความกลัวนี้ และหากต้องเผชิญหน้ากับบุคคลที่ปลดปล่อยกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวนี้ออกมาจริงๆ แล้วก็เขาคงไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอน และมีเพียงความพ่ายแพ้เท่านั้นที่รอเขาอยู่ ซึ่งความหวาดกลัวอันแรงกล้านี้ก็ยังคงฝังลึกอยู่ในใจของเขา แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับความหวาดกลัวเหล่านั้นแล้ว ในตอนนี้เขากลับมีความสนใจต่อเมล็ดพันธุ์แห่งโลกมากกว่า เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยลองที่จะครอบครองมาแล้ว แต่กลับไม่สามารถทำได้ แต่ในตอนนี้หลินเทียนกลับได้ครอบครองมัน ซึ่งเขาในตอนนี้คิดว่าหากเขาสามารถหลอมรวมและยึดครองร่างของหลินเทียนได้ เขาก็จะสามารถได้ครอบครองเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นจริงๆ เพราะในความเป็นจริงที่เขาส่งโอรสสวรรค์ทั้ง10ของดินแดนแห่งกลหนเข้าสู่ถนนโบราณแห่งนี้ ก็ด้วยความหวังที่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะสามารถครอบครองเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้ ก่อนที่เขาจะทำการยึดร่างของอีกฝ่าย และได้เป็นผู้ถือครองเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นจริงๆ และนั่นมันจะทำให้ความแข็งแกร่งในทุกด้านของเขา เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในช่วงเวลาอันสั้น และในตอนนี้หลังจากที่หลินเทียนได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งโลกแล้วตราบใดที่เขาสามารถหลอมรวมและยึดครองร่างของหลินเทียนได้ เขาก็จะกลายเป็นผู้ถือครองเมล็ดพันธุ์แห่งโลกอย่างแท้จริง และเมื่อถึงเวลานั้น เขาก็จะเป็นผู้ถือครองพลัง ซึ่งเหนือกว่าผู้ถือครองคริสตัลแห่งคำสั่ง และในเวลานั้น เขายังจำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับตัวตนอื่นอีกอย่างนั้นหรือ บุ้ม คลื่นพลังงานโกลาหลอันเข้มข้นได้ถูกปลดปล่อยออกมา ในขณะที่ด้านหลังของอีกฝ่าย ปรากฏสายธารดาราอันเข้มข้น พร้อมกับดวงดาวมากมายที่ถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งประสานไปด้วยแรงกดดันอันน่าสะพรึง